โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม heroes of newerth หรือว่าเกม HON กันอย่างเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับซีรีส์ HON whale 4.0 นั่นเองครับผมซึ่งวันนี้นะครับเรามากับฮีโร่มายมิด้อนนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนไปอย่างมากมากๆก็คือการที่ความสามารถของคทาฟ้านะครับเมื่อออกมาเมื่อก่อนแค่ออกมาแล้วมันก็แล้วไงอ่ะก็แค่แปลงร่างเฉยๆมีเวลาเหมือนเดิมแต่ตอนนี้คือเราสามารถวิวัฒนาการได้อย่างสูงสุดยอดก็คือจะไม่วิวัฒนา เดี๋ยวจะไม่มีการวิวัฒนาการกลับแล้วครับตอนนี้ ก็ตามนั้นเลยฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับมายมิด้อนที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับผมสำหรับวันนี้ผมมาในร่าง Epic myrmidon หรือว่า Alpha นะครับแต่ยังมีการเปลี่ยนชื่อไปจากการที่ฮีโร่ Epic เข้ามา <laughs> เขาก็เปลี่ยนชื่อเซตอวตารนี้ก็เป็นอัลฟานะครับก็เป็นปลาฉลามหัวค้อนมาสวมหมอยทาก <laughs> ใช่ไหมเนี่ยมีตาออกมาด้วยโอเคเดี๋ยวเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับ คทาฟ้าคือต้องบอกเลยว่ามันเป็นการเปลี่ยนชีวิตของมายมิด้อนจริงๆครับจากการที่แบบว่าเป็นแค่ตัว sup จอกจ่อย <laughs> ธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรมากตอนนี้คือทุกอย่าง กลับตาลปัตรหมดแล้วครับมันคือ carry สุดโหด แล้วก็เป็นตัวที่หยุดได้มี skill ไว้ stun มี skill ไว้หยุดมี skill ไว้จับได้มี slow ได้โคตรโกงเกียร์ creep ไวฟาร์มไวทุกอย่างดีหมดก็ตามนั้นนะฮะเดี๋ยวมาดูกันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ The Thunder Bringer ฮะ แต่ก่อนที่มีคทาฟ้ามันก็เหมือนเดิมเลยครับผมทุกอย่าง มันคือมายมิด้อนตัวเดิมเลย โอ้โหเขาลืมไปผมลืมไปเขามีนี่ skill หนึ่งเดี๋ยวผมรอมี skill สองแล้วค่อยใช้ดีกว่าครับมันเปลือง mana โอกาสโดนมันยากเกินสำหรับสาลายสบายลูซีท่าของเรา ต้องใช้ combo กับปลาไหลครับผมหรือว่าเมจิครับ <laughs> ก็เป็นการเล่นคำนะครับกับเมจิครับในเกมโปเกมอนนะครับ ก็นั่นแหละมันก็ชื่อเมจิเขาแล้วเขาไม่เดินด้วยนะเอาละเดินตอนนี้สายไปหรือเปล่า เฮ้ยเอ้าไม่น่าตายครับผมว่าไม่ตายว่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า
เดี๋ยวตู้คีบดิ
โอ้โหไหนวะ ถ้ามีเวลาอยู่อะโดนโอ้โหตายอยู่โอ้โหสวย โอ้โห ผมเกือบไปหวันแล้วเหมือนกันนะนั่นน่ะ จริงๆโดนปลาไหลก็ตายแล้วครับ อุ้ยแล้ว debuff อย่างไวเลยอย่างไวเลยให้ไว ไวที่สุดในโลกเลยทันเดอร์โอ้โหแล้วเดินเดินมาจะเอาเรื่องแต่ไม่ได้เอาเรื่องแล้วล่ะ โอเคเราจะเป็น skill หนึ่งนานนะครับมันแรงดีผมชอบ แล้วก็ stun นานด้วยแล้วก็โดนยากเหมือนเดิม ตอดหัวชิบเป๋ง โดนผ่าหัวไหมเนี่ย โหแล้วเกมนี้เป็น4-5ได้ครับน่าจะเล่นยากขึ้นมาอีก มันจะมีเสี้ยววิครับที่เขาจะหยุดเอา <laughs> แล้วเขาไม่หยุดหยุดไม่ทันครับโอ้ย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 ตายเองหรือเปล่าเดี๋ยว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  โอ้โหผมว่าผมตายว่ะถ้าผมไม่ยอมกลับตอนนี้ เอ้ยลูล่าลุนจริงมีคนติ๊กให้แล้วเย่จริงอัพ3ไว้1ก็ดีนะครับไปหนี หรือจับ1กับ2ไว้ก็ได้ครับเน้น skill แรงๆแต่ผมอยากหนีผมก็เลยอัพ3มาโอ้แล้ว แมนแมนใกล้ตายเฮ้ยบอดไฟ ให้ว่ะร่างนี้อีกฝ่ายไม่มีตัวฟาร์ม ตรงนี้ยังไงดีแม็กมัสสึแล้วนิมโฟล่าแอร์ไลน์ครับอาจจะไหวก็ได้ แล้วนี่ไงมีคนโดนตัดออกเกมถาวรโอเคได้ตังค์ช้อปปิ้งครับ ทันเดอร์หายทันเดอร์หาย นิมโฟล่าแอร์ไลน์ <laughs> รักคุณเท่าอะไรเดียว เงา ต้องมีสโลแกนด้วยเหรอ โอเคข้างบนโดนนะผม น่าจะไม่รอดหรือเปล่าถ้าจะได้ขนาดนี้แล้วก็นะแล้วทันเดอร์กลับบ้านชัวร์ โอ้ยอ้าววิ่งได้โอ้โหไม่รอดอยู่ดีครับ แล้วทันเดอร์กลับบ้านไปจริงๆด้วยวะ
ใจเย็นในนม
นะ ใจเย็นไอ้หนุ่ม
ตันให้
เนี่ย skill 2ไป ก็รับเหมือนจะไม่โดนสาลายสปายลูซิท่าผมนะครับจังหวะตะกี้ น่าเสียดายโดนย่าครับโดนย่าถ้าเกิดไม่มีคน stun ให้อ่ะ ต้อง combo ด้วยตัวเองซึ่งมันก็ไม่ง่ายนะ มันไม่ได้อยู่ที่เราคนเดียวว่าเราจะสามารถ combo ได้หรือเปล่าต้องอยู่ที่เขาด้วยครับว่า เขาจะสามารถอยู่ได้ถูกจังหวะหรือเปล่า เนี่ยตามไป เนี่ยถ้าเขาอยู่ไกลไปผมก็ตามไม่ได้แล้วตะกี้มันโดนตันด้วยนะ
ศัตรูหายไป
<laughs> โอ้โหช็อตมาโอ้โดนด้วย ตะกี้ผมอุตส่าห์ไปบนลืมปักหวาดใช้เลย
เห็นกูมา
ไปสาลายสไปลูซิท่า
มีตันในคีย์บอร์ด
โอ้โหโอ้โห บางทีก็แรงไปนะโอ้โหแล้วยามานามันไป <laughs> กี่ขวบไม่ได้ซื้อวอร์ดมาด้วยทันเดอร์มันกะเอาผมตายเลยว่ะ regen ต้องเป็นลูล่าแล้วล่ะจังหวะนี้ regeneration อุ้ยได้อยู่ อาจจะแกงได้ก็ได้นะครับ ข้างล่างเป็นแอคเคิร์สึกับสเกลเจอกับแมงมัสซึกับลิมโฟล่า ได้อยู่นะผมว่ามี double
One of your desserts is being eaten.
เดี๋ยวเตรียมตันได้ปะเรามีมาแล้ว มา
ทันเดอร์ไปล่างทันเดอร์ไปล่าง
โอเคอย่างเงี้ยครับจะเล่นง่ายมากเลย ไม่ตันสักทีอ่ะรออะไรอ่ะ เรา combo กันได้ เอาก่อน โอเค ulti ผมจะไม่ up ตอนนี้นะครับมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่า
ก็มันไม่ติดตันเหมือนกลัวมันจะเดินหลง
อู้แล้วฆ่าได้ด้วยตรงกลางทันเดอร์สวย เพราะ ว่า
One of your desserts is being eaten.
มันไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับตอนต้นเกมมันไม่ค่อยดีต้องรอมีคาราฟ้าก่อนมันถึงจะเปลี่ยนชีวิตได้ครับ <laughs> ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ulti ตอนนี้ เฮ้ยเอาได้เอาได้เอาได้แอคเคิร์ด เออไม่ใช่แอคเคิร์ดนี่หว่า ตายอยู่แล้วครับอย่างนี้อะไรไปรอดล่ะ เรียบร้อยเอ้ยยังไง skill 3 2ใบปลาไหลไฟฟ้าไม่ใช่ไฟฟ้าหรอกแต่ผมอยากพูดให้มันปลาไหลไฟฟ้า แล้วไงดีหวัดดีเพื่อน แมงมัดหันมาตันอีกทีได้ป่ะ
The Legion devoured a Hellborn tower.
อาจจะฆ่าได้เอ้ยอย่าโดนเกาะโดนเกาะตายโดนเกาะตายเอง ต้องออกอะครับจังหวะนี้เอาละอ้าวใครวะเนี่ยสเกลเอ้ยปลาไหลไฟฟ้าไปดิ เอาละวิ่งอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับผมแล้วยังไงดีบัตรฮันเตอร์เห็นโอ้แล้วมีจาแดงโอ้ละเวล6แล้วว่ะ
มันเวล6แล้วเฮียมันไม่ตายล่ะ
ออกก่อนละออกก่อน โอเคผมจะขึ้นเป็นรองเท้านี้ก่อนนะครับ
ตายเว้ย
One of your desserts is being
เอาละฆ่าได้ด้วยได้ไงวะ
ของจริงว่ะแต่บนกลางของ
มี ulti เหรอ
ยาวเลย
จริงว่ะ
โหดว่ะ ulti มาแน่เลยครับโหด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 แต่มันตายวะโดนใบเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เราจะเป็นรองเท้านะครับผมต้องอธิบายก่อนนะครับ ว่า ulti มันเป็น damage ที่ตายตัวนะครับถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายไม่ออกชูเวนเฮดหรือว่าไม่มี
One of your desserts is being eaten.
skill อะไรที่มันกันเวทมนต์อ่ะ คือ damage ที่ออกมาจะเป็น225ที่เวล3เต็มๆเลยครับก็คือ125 175แล้วก็225คือ damage มัน ตายตัวอยู่แล้วครับว่าจะโดนเท่านั้นเท่านี้ แต่ถ้าเขาไม่ชูเวนเฮด damage จะเข้ามาเป็น damage ของเราแทนก็ดีมากเลยครับแล้วก็ทำให้ slow ได้ด้วยอาจารย์ ประมาณนั้น เฮ้ย แมสแมนโด ไม่นี่ใครวะเนี่ยทันเดอร์
One of your desserts is being eaten.
เฮ้ย อย่าเดินลงไปทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะซวยได้ครับ
เอากลางซิเอากลางซิ
เฮ้ยเอาเฮดว่ะ เฮดผมว่าค่าไม่น่าได้มันไม่มีสัตว์เลือดนี่ แต่ทันเดอร์ไม่มีรองเท้าเหมือนกัน อาจจะได้ก็ได้นะโอเคผมปล่อยสาไหลปลาไหลไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่โดนไม่โดน
บวกซิ
ได้อยู่ตายหนึ่งครับผมทันเดอร์
Ultimate Eater.
ได้ตัวหนึ่งหรือเปล่าต้องตีจริงไอ้เพื่อนตีโอ้แล้วเลือดฟื้นขึ้นมาแล้วยังไงดีสาลายเออไม่ใช่เอาได้อยู่ได้อยู่แมงมัน stun สวยแมงมันซื้อเรียบร้อย
Double serving.
โอ้ยนี่4-5นะครับเนี่ยแต่เขามาไม่ครบเนี่ย <laughs> เรามา4-3เมื่อกี้โอเค เฮ้ยผมโดน ulti ไม่โดนใช่ไหมโดนงูยิงสนุกเลย <laughs> รู้ตัวอีกที20-30 วิไปแล้ว ติดพิษ
One of your desserts is being eaten.
อุตบัต ฮันเตอร์จอก Codex ก็ work ครับ work
บวกนะบวกนะ
work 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 work
ตันเลย
The Hellhound has jumped a Legion tower.
สาลายสบาย ลูซิท่าเรียบร้อย ไม่ได้ขยับหรอกอย่างเงี้ยถ้าพี่จะใจถึงขนาดนี้แล้วก็ไม่โดนครับ แล้วมันไกลมาก
เอา
work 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 โอ้โหแล้วเหมือนจะไม่ได้อัพวอร์ดนำครับ ลิเทอร์คนนี้ เฮ้ยตันได้ปะ
ตันใช่ปะ
อ้าวแล้วผมโดนใบ
ตัน
เกา
เนี่ย เฮ้ยผมจะตายเนี่ยต้องออกก่อนวะ แม็กมาสื่อต้องตันเปิดให้ผมโอ้แล้วผมเกือบตายเอ้ยเอ้ยเอ้ย
One of your
ผมโดนใบเอ้ยไม่ใช่โดนใบโอ้แล้วสวยเพื่อเราโหดมากโอ้โหเพื่อเราโหดอ่ะแล้วแม็กมาสื่อจะตายแล้วยังไงดีจังหวะนี้ ได้อยู่
แองมาเติมเลือดให้เอา
เฮ้ย ฮิวอ้าวฮิวไม่โดน อีกสวย
One of your desserts is being eaten.
แล้ว อีกฝ่ายมันครบแล้วครับแล้วโอ้โห
เติมบัตรก่อนดีกว่ามั้ง
โอ้โหแล้ววะอย่างนี้เลยรอดนะเนี่ยไม่มี stun โอ้โหนี่ไงมี stun แล้วตายด้วยเอ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ แหลมลึกไป
ไอ้สัตว์เดินพลาด
ถอย
กูจะเดินเข้าป่า ไปเดินทางนู้นไอ้สัตว์
ตบัตรฮันเตอร์เล่นเก่งได้ Codex แล้วใน8 นาทีโคตรโหด สุดยอดครับอาจจะมีหวังก็ได้นะครับเกมนี้4-5ก็จริง แต่เกมนี้ต้องชูกันเฮดให้เร็วแหละผมว่านะ นิมโฟล่าไม่รู้ว่าจะใกล้ได้นี่หรือยังครับ คาราฟ้ารอเพื่อนดีกว่า ใกล้แล้วล่ะ เฮ้ยแมนแมนก็มาว่ะ
เอาเว้ย
โอ้โหตันย่าครับ
เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน
ตันย่าทั้งคู่ โอเค โอ้โห บัตรฮันเตอร์สุดยอดอัปเดตสกอร์นะครับบัตรฮันเตอร์ฆ่าไป6ตัว สุดยอดมาก โอ้ยชิบหายแล้วออกก่อนออกไม่ได้อีก โอ้แต่มันไม่มีตัวจับเหมือนกันโอ้โห จะกดดัชซะหน่อยครับกดไม่ทัน
นี่แล้วเดี๋ยวเปิดเดี๋ยววิ่งตันให้
ใช้ไล่สบายลูซิท่าไป อีก 2,000 บาทถ้าผมชีวิตผมจะเปลี่ยนไปผมบอกเลยเปลี่ยนหนักมาก
เออ ได้ตันตาม
เอ้ยกด S ไม่ได้เอ้ยกดได้นี่หว่าต้องกดเร็วมาก
โอ้โหเฮีย
โอ้ไม่โดนนะครับเมื่อกี้มันติดชะงักไปประมาณวีหนึ่งเฮ้ยฮิวเย่
ไม่มีอันติวะ
มันออแล้วว่ะอีกทีมนึงเออไม่โดนได้ไงวะ หรือว่ามันเดินออกพอดีเหรอเสียดาย แต่เราก็กันได้ครับเรามี skill เคลียร์ creep อยู่ ของผมก็มีนิมฟล่าก็มีแมงมัดมี blink แล้วด้วย แมงมัดมี blink แล้วนะ
มีอันติละ5 วิ
อุ้ยเกือบแล้ว บัตรฮันเตอร์ก็มี ulti แล้วด้วยโอเคอย่างน้อยก็เอาไอ้นี่เหรอวะ โดนไม่ดีสาลายสบายรู้อ่ะแล้วมีคนตายก่อนแล้ววะ
อ้าวเฮียส ตัดกู
โดนฆ่าครับ ผมอยากวอร์ดแต่ไม่ทันแล้ว
มันหวาดไว้อ่ะมันวาร์ปมา
เฮ้ยสาลายโอ้ยแล้วเหมือนจะสวยนะ
สเปกเตอร์ไอ้ที่โคตรจังไรเลย
โชคดีที่เขาไม่อัพงูนำครับ
รอกูได้ว่า 10 วิ
งูพีท
รอได้อยู่
เดี๋ยวพาบวก
โอ้ชิบหายแล้ว โอ้โหผมน่าจะเก็บ skill ไว้โอ้ยแล้วหลบได้แล้ว ulti ทันเดอร์มาอย่างนี้ แมงมัสสื่อยังไงดีแมงมัสสื่อสตาร์ทเข้ามา skill 2ช่วยเพื่อนไปแล้วยังไงโดนตายตายหนึ่งผมไม่ตายด้วยแล้วผมตายแทนโดนไปขอ skill ก่อนได้ไหมไม่โดนโดนพิษบาดแผลทนไม่ไหวโอ้แต่บัตรฮันเตอร์เก็บ2ได้ไป2แล้วยังไงดียังไงดีโอ้โหปล่อยไปเลยไม่สนใจแล้ว stun กลับมานิมฟล่าสวยงามมากมีผมตายคนเดียววะช็อตนี้แอคเคิร์ดเหมือนจะ ulti ไปแล้วนะครับไม่น่ารอดแล้วโอเคได้แมนแมนหนึ่งตัวชัวร์ๆล่ะใบไปจังหวะนี้ทำให้
ปล่อยเลยเนี่ย
wind walk ไม่ได้ถึงจะ wind walk ได้ก็ยังมี skill 3เห็นยังดีแล้วยังไงดีลูกบุตร3ตัวแล้วยังไงดีโอ้โหแล้วต่อระเบิดไม่โดน
เฮ้ยมาเล่นกูด้วย
สุดยอดนะผมบัตรฮันเตอร์ช็อตนี้ได้เงินมากี่ตังค์วะเนี่ยแค่มา 2,000 โคเด็กเวล 4เงอ
ที่ต้องออกยูโซนก่อนไว้ยี่แต่ตาย
โหดมากออกคาราฟ้ามาเลยโหดโหด เชื่อเรา combo
โหดเดไอ้เหี้ย โดนผ่าหัวจะตายเลย
ก็ฆ่ามันก่อนดิมันออกลงมาฮิวไงได้ ออกมา combo เราก็จะออก
ดิ
ยังไงก็ต้องคาถาฟ้าครับ
นี่ล่างเมทเนี่ย
นิมโฟล่า ไปโหอยากฟาร์มมาก ต้องการเงิน money take my money for staff the master piece โห creep เยอะจังวะ
ถอยถอยถอย
เราไม่โดนตัวหลังเลยนะ สาลายสไปลูซิท่าผมอะไรมีคนตายว่ะแมงมัสสึ
แม็กมามันจะไม่ถอยแต่แรก
ขาดอีก
วาร์ปลงมาถอย
800 บาทครับ 800 บาท
เดียวไง
ชีวิตผมจะเปลี่ยน
มึงจะให้กูถอยยังไง
มึงไม่เห็นมันวาร์ปลงมาเหรอ
เอ้ยเอาอ๋อตีโอ้ยได้อยู่โอ้ได้
คือ มันวาร์ปลงปั๊บ กูไม่ได้โดนตัววาร์ป
ต้องบอกเลยครับตอนนี้คลิปทุกตัวสำคัญหมดสำหรับผม
โดนตัวเข้าป่า
เราจะต้องห้าม
มึงเข้าใจ
มันถอยได้ก่อนมึงอะ
พลาด ต้องห้ามพลาดครับต้องโฟกัสที่คลิป map
One of your
ยอมแพ้
เมิบอะไรไม่ต้องมาดู
desserts is being eaten.
กูไม่เถียงครับ
The Legion devoured a Hellborn tower.
พอตายก็โทษเพื่อนเอา <laughs> เราเล่น นิมฟล่าออกคาถาฟ้าวะครับ
เฮ้ยมันจะดันยาวเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวว้าไปเดี๋ยวว้าไป ให้ผมขายขวดทิ้งเลยแล้วกันครับเพื่อ ความมั่นคง ของ คาถาฟ้าเอ้ยได้คาถาฟ้าเดี๋ยวว้าไปหาโอเค โอเคมาแล้วทีนี้แหละรู้เรื่องครับผม อ๋อชิบหายแล้วเกือบซื้อผิดแล้ว โอ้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  มาแล้วมาแล้ว ต่อปะ
ตันก่อนนะว่ากูจะตันไม่โดนว่ะ
ได้สวยงามมากช็อตนี้ ulti อ๋อชิบหาย
The Hellborn have
คาถาไฟไม่มาส่งเลยอู้แล้วตายไปแล้วมาแล้วเฮ้ยแหละครับผมแปลงร่างตลอดเวลาแล้วรู้สึกว่า รีบกดใช้ไปตะกี้ยังมาไม่ส่งเลยไม่ถึงเลย แต่เหมือนน่าจะเริ่มทำงานแล้วหรือเปล่า ตอนนี้ไม่รู้ครับไม่แน่ใจตัดผมติดพิษที่นี่อยู่แล้วก็ได้เลือดเพิ่มมา300เลือดเป็นโบนัสนะครับ ยังไม่ทำงานนะต้องรอ
พาไปเอากลางวะล่ะ
เวลา ไม่ท้าหรอกรอดีกว่า มันตั้ง4 วิมันหนีก่อนได้
กำลังประดักสู้
ลองดูลองดิลองเสี่ยงดูอะ
อ่ะก็ได้อ่ะ ก็ได้
ลองดูลองดู มันไม่ทันอะมันไปมาแล้วอะ
มันไปอย่างไวเลยไอ้เหี้ย
อันนี้ไงมากลับมาอย่างไวเหมือนกัน ไม่มี ulti ครับถ้ามี ulti อูรักสวยงามมากตอนนี้กดดัสสื่อไปเจอใครเนี่ยแมดแมน แมสแมนโดอ่ะแล้วสวยอ้าวอุ้ยมันมีไอ้นั่นจากแอคเคิร์ดมาได้ว่ะ
ยี่ห้าตันคูดาว แล้วนี่กูเติมเลือดให้มาเร็วแมงมัดมึงนี่
เกือบแล้วขอกลับบ้านก่อน ถ้าผมมี ulti ผมจะโหดโอเคตอนนี้เราแปลงร่างตลอดเวลาแล้วครับเห็นปะจะมี cooldown 4 วิก็คือเราสามารถกลับร่างได้ เงื่อนไขของ skill นี้นะครับก็คือเวลาที่ผมแปลงร่างมันจะเป็นเวทหมดเลยแล้วก็ถ้าเกิดอีกฝ่ายกดชูเวนเฮดความแข็งก็เป็นความแข็งปกติธรรมดาธรรมดาเลยครับ ก็นั่นแหละ วิธีแก้ออกชูเวนเฮดมาครับแต่ถ้าเกิดผมตีแรงก็แก้อะไรไม่ได้สมมติ damage ผม1,000มีดาบทองผมก็ ulti อยู่ผมตีตัวปกติผมก็โดน275เท่าเดิมครับ นั่นแหละแต่เขาออกชูเวนเฮดมาก็โดน1,000เต็มๆ ก็เป็นข้อดีในข้อเสียครับแต่ก็ดีแล้ว <laughs> ดีมากแล้วตี splash ด้วยแล้วตีติด slow 30% ด้วยนะตีหนึ่งที ตี splash ด้วยครับคือตีกระจายอ่ะฟาร์มไวโคตรดูดิดูดิ
เฮ้ยแม่งมาสเกลอะไรวะลืมเลยวะ
225 3 ที creep ตายแน่นอน
ตาลมาแล้วป่ะกูมีดัตโอ้โหมันไม่เดินมาด้วย
นิมฟล่าจะได้คาราฟ้าละอีก400 บาท ป้อมล่างก็ใกล้แตกแล้วเนี่ยครับเดี๋ยวผมตีป้อมดูดิตีป้อมเป็น
ไม่คิดว่ามี
damage ปกติเดี๋ยวผมลองกลับล่างดู23ใช่ไหมที่ผมตีไปอุ้ย จะ test ดีไหมเนี่ย test ให้ดูแล้วกัน เนี่ยครับเท่าเดิม24 23ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ถ้าตีตัวที่กันเวท โอเคผมจะเป็นเอลเดอร์นะครับซึ่งแน่นอน damage เป็นอะไรที่ตายตัวก็ต้องออกอะไรที่ตีเร็วออก damage ก็ไม่ช่วยอะไรครับตอนต้นเกมตอนแรกๆไม่ต้นหรอกช่วงนี้แหละ <laughs> แต่ฟาร์มไวนี่เรื่องจริงครับ ไม่ได้โม้นี่ไงเห็นปะ โคตรไวเลย ดูดิ มันได้ creep ตายหมดแล้วอ่ะเล่นเป็น carry ยังได้เลยเนี่ย เอ้ยลืมซื้อ warp เดี๋ยว วันนี้มีวอร์ดแล้วโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เดินมาทำอะไรอ่ะลิเตอร์ แล้วมันมี skill เข้าทำของมันอยู่แล้วมี skill stun อยู่ได้ตัวเองอยู่แล้วครับ มี damage เข้าไปเสริมมีโคตรโหด กระโดด ยิง นิมโฟล่าจะได้คาราฟ้าแล้วมั้ง60 บาท นี่ โหนิมโฟล่า ได้ยังคาราฟ้ามาแล้ว รีบจัดนี่คาราฟ้ามารับมาด้วยกันเลย ฆ่ามันนี่ไง
อันนี้ เอาเราอะไรอ่ะ
รอคาราฟ้าดิมโฟล่ามาส่งไง
อ๋อคิดว่าได้แล้ว
ใจเย็นกำลังมา
ใจเย็นใจเย็น มามามาพร้อมพร้อมพร้อม ไปเลยไปเลยไปเลยนิมโฟล่า
หลบวาร์ปดิ
One of your desserts is being eaten.
ทันอยู่แล้วครับ2 วินาทีอ่ะ2 วินาทีอ่ะจะอะไรไม่รอดแล้วโอ้โห นิมโฟล่าแอร์ไลน์รักคุณเท่าฟ้านี่ครับเรา
You massacred that dessert.
รีบตีเร็ว ตีเร็วยิ่งดีงะ เรียกมันนี่ก็รีบจังไปบอกรออะไร เขายังไม่มาส่งเลยเพื่อน ไป <laughs> โหได้บัตร hunter เก่งจริงครับ
ว่าถ้ามีห้าคนนี้เล่นสบายไปแล้ว
บัตร hunter เวล17แล้วฆ่าไป13ตัวโคตรโหดในทีมก็เปิดยอมแพ้แล้วด้วย
ไอ้เหี้ย
จะได้ wind walk ด้วยนะบัตร hunter
The Hellborn have chumped a Legion tower.
นี่ครับ 3ที creep ตายรับประกัน ไป let's go อิมโฟล่ามีตังอีก1,000 <laughs> ชิ้นต่อไปออกเป็นชูเวนเฮดก็ได้นะครับมากันพิษสลิเตอร์หรือว่าจะออกเป็นพวก
ถ้าฟ้ามันมีอะไรยังไงบ้างวะ
แยก wind walk วิงโบก็ได้ครับแล้วแต่เลยขออะไรก็ได้ที่ตีเร็วๆอ่ะมันจะโหดมากแล้วก็ทำให้เราไม่ตายได้ตี
อันตีต้องมีตันสี่ด้านนะ
ประมาณนั้นนะ
แต่ก่อนมันจะโหลดเร็วไม่ใช่เหรอเธอโหลดนานมากเลย
จะดีมาก
ไอ้มันก็โหลดเร็วขึ้นอ่ะ ทีละ 2วิไม่เหรอใช่ป่ะ
ไม่โหลดเร็วขึ้นไล่เร็วไล่เร็ว
ตามจริงมัน4 วิไล่คาถานี่มัน2
ใช่
วิเอง
The Hellborn have chumped a Legion tower.
บอกโหลด <laughs> ถ้า โหลดคนจะคิดถึง cooldown เนี่ยครับเห็นปะมันขึ้น107อะครับ damage มันเป็น damage จากตัวผมเองเห็นปะ มันกันเวทเนี่ยไอตัวเนี้ย
มึงออกอายได้ป่ะ
AI Color
อุ้ยอุ้ยอุ้ย รอนิมฟล่า warp ได้ไปไหนวะเนี่ยไปบนเหรอ เรียบร้อยหรือเปล่า ลาก่อนพ่อหนุ่มอุ้ยผมลืมไป เรียบโอ้โห มันจะอะไรไปรอดวะนิมฟล่าแอร์ไลน์ไปอย่างไว เหมือนอธิบายจะผิดด้วยนะครับเป็น275นะก่อนออกคาราฟ้ามันจะ225ครับ ออกวิงโบก็ได้ครับออกเป็นฟอร์ดวูฟก็ได้ครับ slow เขาได้แล้วก็ไล่เลือดเยอะด้วย เนี่ยแต่ยัง splash อยู่นะแต่ damage ที่ splash ออกมาจะไม่ได้เป็น damage เวทมนต์ครับ ยังไงก็ตีกระจายอ่ะ
กูกำลังซื้อหวานมาอยู่
บาย กลางเยอะว่ะ นะไอ้งูนี่มีทุกที่จริงๆว่ะโอเคผมมาไป
One of your desserts is being eaten.
กันดีกว่า
The Hellborn have chomped a Legion tower.
เนี่ยครับตีเบามากเลย
เฮ้ยระวังนะ
เกมนี้ผมว่าจะออกเป็นจูเนเฮดก่อนครับก็ดีนะ
เข้าในป่าไหม
หรือจะออกเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ ถ้ารับประกันชีวิตก็ต้องชูเงินเฮด แอฟฟารูดีกว่า
ถอยก่อนหน้าบัตร
ออกเสกไก่ก็ได้นะครับถ้าเกิดมัน late อะไรเงี้ยแล้วเราต้องจับเขาให้แบบชัวร์
ระวัง
มันรับได้ทุกที่เลยเหรอ
ผมก็เสกไก่มาจับเองเลย
ทุกที่ยันหน้าป้อมมันอะ
ตอนนี้เรา
ป้อมในมันอะ
เคลียร์ป้อมได้เยอะอยู่นะ
The Hellborn have chomped a Legion tower.
แต่ขึ้นบ้านมันไม่ได้นี่เดี๋ยวถ้าขึ้นได้นี่กูพามึงไปบ่อน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเอาป่ะเอาป่ะมีดัต อยู่ไหนวะนิมฟล่า
One of your desserts is being eaten.
อ๋อแล้ว warp อย่างงี้ไงลาก่อนโอ้โห เจอนิมฟล่าแอร์ไลน์เข้าไป ไอ้ผมลืมซื้อ warp ป่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ
The Legion devoured a Hellborn tower.
ขึ้นบ้านมันเลยดีกว่าวะ
อืมเออ
ป่าเราขึ้นอะ
อืมได้ละ
เออเพราะไอ้สเกลมันหลอยเราแล้วอ่ะเราก็ต้องขึ้นแล้วอ่ะ
ไม่อย่างนี้ว่าขาดอีก 100
เกามันวาร์ปมาแล้ว เนี่ยสีเท่ากันขึ้นมาเลย
โอ้โห โอ้โหมันแทงไม่ได้ครับประเด็นผมไม่ได้ออกหัวใจมาดิ
ติดสลิเทอร์เฮียพิษ
One of your desserts is being eaten.
แรง
กลับไปการกันดีกว่าวะกลับไปการกันดีกว่ามันไม่ได้อ่ะ ไม่มีคนมี warp ไปสักคนหนึ่ง <laughs> เอามีนี่หว่า
ตัวอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวเราก็
ต้องดันเอาเอา
นั่นเลย
เขาฆ่ามันทั้งสองตัว
ได้แล้ว เราก็แค่รอครับ แต่โกงจริงนะผมว่ามันโกงจริงครับอันนี้เรื่องจริงเลยมันเป็น carry มันฟาร์มไวมันพลิกชีวิตได้อะเหมือนนิมโฟล่า เหมือนเกิดใหม่อะครับ โอเค Invisibility มาฟอร์ดวูฟเฮียตี slow กี่เปอร์เซ็นต์น่ะ บวกฟอร์ดวูฟไป 35% บวกตัวผมอีก 30% 35% บวก skill 3อีก 45% เฮ้ยเดี๋ยวฮันเดอร์ ulti slow ได้ 100% เลยนะ
สัตว์มันพาไป
ฮันเดอร์มันแก้วอร์ดตัวนี้ครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดีกว่าตายเองวะเนี่ยนิมโฟล่าวับได้ปะนิม
ได้มันอยู่ไหนอะ
โอเคปลาไหลไปนี่ครับถึงตีถึงเดิน slow แต่ดูดิมันไอ้นี่มากจริงๆนะ มันหนืดจริงๆอะครับ แทบเดินไม่ออกเลยอะโคตร
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เออเดี๋ยวขึ้นบ้านแม่งเลย
โหด เฮ้ยยูวันโอเค ต้องรอคีป แล้วผมวาดมันก่อนดีกว่าโอ้ยมันแก้ได้อยู่ดีอะ
มาล่าง
One of your desserts is being eaten.
แค่แต่ข้างบนสกาวนี่หลอยยาวเลยครับสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ มันกด ulti อ่ะโดนใบด้วยจะกด ulti ได้ไงโอ้โห โดนชูกำลังเข้าไปเรียบร้อย
Hellborn Tower.
ไปแล้วมีการกด5 วิเอ้ยเดี๋ยวกลับบ้านก่อนไม่ใช่กลับบ้านเดินออกมาก่อนโดนป้อมตี แต่ไอ้ไปบ้านนั้นจะยิงพิษใส่ผมไว้
The Hellborn have chomped a Legion tower.
โคตรจะติด slow โคตรจะหนืดเหนียวโคตรจะหนืดเหนียวบอกเลย
One of your desserts is being eaten.
เรียบร้อยตัวหนึ่งโอ้โห
Like taking candy from a baby.
เฮ้ยกลับไปกันก่อนบ้านแตกบ้านแตกกันก่อนกันก่อน
บายไปกันไปกันไปกัน
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
กูไปไม่ได้วะ10 วิอ่ะ
The Legion devoured a Hellborn Legion barracks has been eaten.
เวน ต้องกลับว่ะ
A Legion barracks has been eaten.
เฮ้ย 3 วิมาดิมาดิ 3 วิ
เอาเชี่ยแล้วไงเดี๋ยวซื้อวาร์ปไม่ทัน
ไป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 
เอ้า โอ้โห โดนทิ้งไว้กลางทางผมแต่รอดอยู่มั้ง ถ้าจะกันป้อมต้องออกเป็นพวก
เอออย่างน้อยบ้านก็ไม่แตกวะ
เกาะกระดูกครับถ้าจะกันป้อมนะเน้นกันบ้าน ออกเกาะกระดูก แล้วก็ได้ตีเร็วด้วย แต่ถ้าเน้นเดินแกงก็ต้องออกพวกเกนจูโร่วินวอลอะไรครับแต่เกมนี้เหมือนเขาบีบให้เราบวกขึ้นป้อมเขาตลอดก็ ต้องอย่างนี้อยู่แล้วครับ เฮ้ยเราคิดว่า regen เย่เราต้องตีเร็วๆให้ได้
มึงเดินไปไหนมาไมบดอน
เมื่อกี้จะเดินไปซื้อวาร์ป <laughs> โดนทิ้งไว้กลางทางเฉยเลย รอไอ้ร่างนี้เป็นจะเป็นอวตารด้วยนะครับยิ่งเวลเยอะก็ยิ่งมีของประดับตัวเยอะแล้วก็มีไอเทมเท่ๆด้วยผมจำไม่ได้ละอะไร
ป้านะบนต่อนะ
ก็มีคนฮิวด้วย
เฮ้ยรอกูด้วยบนอ่ะ
เฮ้ยนามิดอนมาหาเราดิเดี๋ยวเราไปกับเรา ให้ผมขายนี่ดีกว่า
มึงอะไมบดอนไอสัตว์
เอ้ยโทษริมโฟล่า
เฮ้ยไปไปอยู่บ่ออยู่บ่อ
มา
ร่วงเหรอ
เนี่ยได้ปะ
ไปอยู่บ่อเดี๋ยวเวลาลงไปเลื่อนเราได้เด้งหน่อย3 วิ มานี่ดิ
อ๋อเหรออ๋อมาแล้ว
มันไปไหนแล้ววะ
ริมโฟล่ามีไอมีนูด้วย ใส่ก่อนเหรอนี่
เนี่ยแหละบนเนี่ยกูเห็นแล้วแป๊บนึง
อะไรวะ มันขึ้นบ้านไม่ได้ใช่ปะ
หน้าบ้านเลยปะล่ะ มันได้ตรงเนี้ย
แต่เย็นไม่เอาดีกว่ายาก
แมงมัดตีคลิปเลยอย่ากลัวไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไป
นี่ตัดเลยเร็ว ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยแล้วผมเป็นใครเนี่ยไอ้นี่รอดปะเนี่ยรอดอีกเวนเอ้ย ได้อยู่ตายหนึ่งเรียบร้อยตายสองโอ้โห damage โคตรจะแรงเพื่อนเราแม็กมัดเกือบตายตายไหมแม็กมัด
ไม่จะรอดตายอยู่กู
ไม่ตายครับแม็กมัดไม่ตาย
เดี๋ยวกูเด้งเลือดให้อยู่กู
จะอายนี่แหละ
โหทำไมมันใจถึงจังวะไอ้เนี่ย
อายมันไม่กล้าเข้ามาหรอก
ชูกำลังเลยเรียบร้อยสเกลก็มาสเกลได้เจ็บนะครับเมื่อกี้ สเกลเจ็บจริงนะเพราะว่าอะไรมันโดนผม splash ครับโดนผมกระจายอ่ะแล้วเรียบร้อยโอเคครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับชอบก็ฝากกดไลค์นะจริงๆมันมีอีกคลิปหนึ่งที่ผมไม่อยากลงเว้ยมันเป็น
Hellborn have chomped a Legion tower.
คลิปที่แม่ง ผมเล่นมามีแล้วแต่มันเกม 1,800 1,900 มันตึงมากๆแล้วมันพูดทั้งเกม <laughs> ผมก็ไม่ค่อยอยากลงเท่าไหร่เป็นว่าถ้าเกิดว่าถึง 1,500 ไลค์เดี๋ยวผมจะลงให้ละกันนะครับเป็นคลิปมายมิด้อนนี่แหละคลิปแรกที่ผมเล่นเลย
Eaten.
ก็ตามนั้นนะครับผมก็เลยมาถ่ายเกมเพราะ
ไม่จบไม่จบ
กลัวจะรำคาญกันเนี่ยมันพูดทั้งเกมอ่ะไอทีมนั้นอ่ะ <laughs> โอเคผมก็ขอบคุณที่รับชมและชอบก็ฝากกดไลค์มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบกันมากๆก็ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแต่เพียงนะครับ bye จ้า bye จ้า bye เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะเป็นยังไงก็ รอติดตามเดี๋ยวซื้อคิวไม่ได้ <laughs> ไปแล้วครับ bye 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 จ้า bye จ้า bye อัปเดตสกอร์อัปเดต item นะครับประมาณนี้ ไปแล้ว bye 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 ครับ